แจ้งให้ท่านได้ทราบก่อนล่วงหน้านะว่าเดี๋ยวเขาจะมีรายการตัดเข้าสู่รายการสัมภาษณ์ของคุณดนัย ที่จะโทรศัพท์เข้ามาสัมภาษณ์ทางสาย ในประเด็นเรื่อง เอ่อเรื่องเอ่อพระสงฆ์ไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรที่เมื่อวานเขียนลงไปใน เฟซบุ๊ก ก็เป็นที่สนใจของสื่อ เขาก็เลยอยากโทรมาสัมภาษณ์ ก็ก็อนุญาตให้เขาสัมภาษณ์แล้วก็ถือโอกาสพวกท่านก็ฟังไปด้วยแล้วกันนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไรเดี๋ยวก็รอดูเขา
ไปกันที่ พุทธอิสระประเด็นของเราก็คือคืนเวที
เออ
คืนเวทีครั้งนี้รีเทิร์นครั้งนี้ประเดิมด้วยการชำแหละมหาเถระสมาคมเสียยับเยิน
ใช่ พระสงฆ์ไทยเดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร นี่คือประเด็น
นี่ก็คือนี่ก็คือบรรทัดแรกใน Facebook ของพุทธของของพุทธอิสระ
ใช่ค่ะ
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักพุทธและมหาเถรสมาคมมีคำสั่งห้าม พระภิกษุบิณฑบาตหลัง แปดโมงเช้าทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นคำสั่งที่ผิดหลักธรรมวินัยนั่นแน่
เออ
ซัดทั้งสำนักพุทธซัดทั้งมหาเถรสมาคม
อุ้ยมี กวาดไปหมดเลย
ประเด็นต่อไปหนักไปกว่านั้นอีกนะ
อืม ว่า
และด้วยข้ออ้างต้องต้องการให้คนเข้าวัด
อืม
วัดแต่ละวัดจึงต้องหันมาแข่งกันสร้างรูปไอ้ไข่จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวถึงกับวัดต้นฉบับ
ออกมาขู่ฟ่อๆว่าจะฟ้องทุกวัดทุกรายที่นำรูปไอ้ไข่ให้ประชาชนกราบโดยที่ไม่มีวัดใดคิดว่าจะทำให้ประชาชนผู้เข้าไปกราบไหว้มีสติปัญญาชาญฉลาดขึ้นได้อย่างไร
ล่าสุดทางกรรมการมหาเถระสมาคมบางรูปจัดให้มีพิธีบูชาราหู แน่
เออ
เอาแล้วเชียว
เอาละ จัดละจัดใหญ่มาเลย
เอาละ เอาละ
อืม
เอาละ
ดูตอนท้ายไหม
ดูตอนท้ายเลยดีกว่า
เออ ตอนท้ายบอกอย่างนี้เลย
ดูตอนท้ายเลยดีกว่าเรามาดูกันซิว่าสำนักพุทธและมหาเถรสมาคมจัดจัดการอย่างไรกับปัญหาพระดูดวงพระจัดบูชาราหูนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวและสุดท้ายเลยนะย่อหน้าสุดท้ายฉันไม่คิดเลยว่า
อืม สู้อุตส่าห์ลงทุนลงแรงออกไปสู้ไปเสี่ยงเพื่อให้มีการปฏิรูปวงการคณะสงฆ์สุดท้ายสิ่งที่ได้คือผู้ปกครองสงฆ์บางรูปยังจมปลักอยู่ในเดรัจฉานวิชา แล้วพระใต้ปกครองจะบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้อย่างไร
เวรกรรมเวรกรรม
แรงมากแรงมากต่อท้ายด้วยเวรกรรม
เวรกรรมเวรกรรม
เวรกรรมน่าสงสารพุทธบริษัทเสียจริงๆลงชื่อพุทธอิสระ
ต่อสายไปที่พุทธอิสระดีกว่า
ไปถามตรงๆเลยว่าอะไรอย่างไร
เราไม่ได้เห็นบทบาทอย่างนี้ของพุทธของพุทธอิสระมานานมากนะ
เก็บตัวไปพอสมควรนะ อืม
ก็ไม่ถึงขั้นก็ไม่ถึงขั้น
อ่ะพร้อมละไปกันที่พุทธอิสระนะคะ
เอาละครับ
สวัสดีค่ะ
กราบครับท่านพุทธอิสระครับ
จ้าเจริญธรรมท่าน
ค่ะ
พิธีกรทั้งสองคุณดนัยคุณแมวสาว
ค่ะ
ครับเขินเวที
สบายดีไหมอ่ะ
ผมไม่สบายบ้านเมืองอย่างนี้ผมจะสบายได้อย่างไรท่านพุทธอิสระ
เออ อืม
ไม่สบายหรอกครับ
อย่าไปคิดมาก
อ๋อ อย่าคิดมากเหรอคะ
เดี๋ยวก็เช้าแล้ว
อืม
ประเดี๋ยวก็เช้าแล้วใช่ไหมครับ แต่กว่าจะเช้าแต่
เพราะว่ามัน มันคงไม่ยั่งยืนหรอกเหตุการณ์ทั้งหลายมันก็มีวันจบแหละ
ต้องมีวันจบใช่
ส่วนจะจบ
อืม
ไหมครับ
ดีจบไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม
ปัญหาก็คือใครจะเป็นฝ่ายจบก่อนประชาชนอย่างเราเราจบก่อนหรือม็อบปลดแอกจบก่อนหรือรัฐบาลจบก่อนครับ
อืม
ฉันคิดว่ารัฐบาลเขามีวิธีการที่จะรับมือฝ่ายความมั่นคงเขาก็ประเมินสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนแล้วอ่ะไอ้ไอ้ที่
ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคนไทยเนี่ยจบ ประชาชนเนี่ยจบถามว่าจบยังไงก็คือจบไม่สวยอ่ะเพราะว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่มันก็มีผลกระทบโดยวงกว้างมันก็ต้อง
ครับ
ถือว่าลำบากกันทั่วหน้าแหละเพราะ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งสถานการณ์อย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้สิ่งแวดล้อมอย่างนี้
ครับ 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 ครับ
อืม
ต่อให้กปปสมาออกอีกทีนึงก็ต้อง
เอาละ
ก็ชาวบ้านก็ต้องเดือดร้อนไปอีกเหมือนกันนี่แหละเพราะ
อืม
โอเค
ฉะนั้นไม่ว่าใครจะออกมาตอนนี้ก็ทุกคนเดือดร้อนหมดแหละ
ค่ะ
โอเค
อย่างน้อยก็คือเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ
อืม
ฉันก็กังวลนะไม่ใช่ไม่กังวลในฐานะที่เคยสู้เสี่ยงมาเพื่อบ้านเพื่อเมือง
<laughs> ครับ
เราก็ไม่อยากเห็นอะไรที่มันต้องย้อนรอยกลับมาเพราะขึ้นลงขึ้นศาลไม่จบสิ้น
ครับ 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 ครับครับ โอเค
อ่ะ
ก็ห่วงห่วงน้องๆเด็กๆนักศึกษาเขาเหมือนกันแหละ
ครับ ครับครับพูดเรื่องเสี่ยงๆตั้งข้อสังเกตกันท่านพุทธท่านพุทธอิสระ
อืม
ก็เก็บดาบเข้าฝักมาตั้งนานนาน ปรากฏว่าเมื่อวานชักดาบออกจากฝักอีกครั้งหนึ่ง return คืนเวทีประเดิมด้วยการชำแหละกรรมการมหาเถระสมาคมเสียเลือดโชคนึกอย่างไรจึง
อืม
return ครับหลังจาก
อืม
เก็บดาบมาตั้งนาน
คือ คือสถานการณ์อย่างนี้คุณต้องเข้าใจว่าเอ่อประชาชนเนี่ยเขาลำบากแล้วเขาก็ทุกข์ยาก
ครับ ครับ
เขาก็มีความวิตกกังวลแล้วก็หวาดกลัวต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วก็ต่อไปในอนาคตอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดและโรคไอ้เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเขามีความหวาดกลัวเนี่ยสิ่งที่ผู้นำทางจิตวิญญาณควรจะให้แล้วก็ควรจะทำให้เขารู้สึกชุ่มฉ่ำแล้วก็มีกำลังใจที่จะเดินไปข้างหน้า อย่างชนิดที่พึ่งพาอาศัยด้วยลำแข้งเรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถได้อย่างแท้จริงก็คือควรจะให้ปัญญาให้สติเขา
ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่ควรจะไม่ใช่มามอมเมาเขาให้
ครับ
อืม
ตกอยู่ในอำนาจแล้วก็ต้องกระเป๋าแฟบกันไปตามๆกัน
อืม ครับ
ไอ้วิธีแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีที่ไม่ต่างอะไรกับมหาโจรเนี่ย
อุ๊ย
แต่วันนี้ก็มีคนถามฉันมาฉันเลยวันนี้เลยเขียนลงไปอีกอีกฉบับ
ครับ
อืม
หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันไม่ต่างอะไรกับมหาโจรคือไปซ้ำเติมเขาไปสอนให้เขาโลภหลงงมงายในสิ่งที่มัน
โอ้ ค่ะ
มันสัมผัสจับต้องไม่ได้ทั้งที่พระเจ้าบอกว่านี่มันเป็นเดรัจฉานวิชาเดรัจฉานคาถา
ครับ
เพราะงั้นนักบวชในวัดต่างๆแม้ที่สุดในกรรมการมหาเถรบางรูปก็ยังมาทำตัวให้เป็น เป็นเหมือนกับ จะมอมเมาประชาชนให้ให้ให้มันจมปลักอย่างนั้นไม่เงยไม่มีโอกาสจะเงยหัวขึ้นมาลืมตาอ้าปากที่จะมีสติปัญญาหา
ครับ ครับ
ทางแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองได้ด้วยลำแข้งตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยซึ่งมั้นไม่น่าจะถูก
ครับ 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 โอ ครับ
อืม
ต้อง
ครับ ครับ ท่านพุทธอิสระครับ การที่วัดเขาสร้างรูปไอ้ไข่ให้คนเข้าไปบูชา เพื่อหาเงินเข้าวัดเยอะๆ จะได้เอาเงินที่เข้าวัดเยอะๆนั้นไป ไป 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 ไปบูรณะ
พระพุทธศาสนา <laughs>
บูรณะ พัฒนาพุทธศาสนามัน มัน มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ เออ มันไม่ดีตรงไหน
เยียวยาตอนนี้สิ่งสำคัญและจำเป็นที่สุดนะมันไม่ใช่บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในพุทธศาสนานะ
ครับ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้ควรจะบูรณะปฏิสังขรณ์คือจิตใจและก็กระเพาะของประชาชน
ครับ
อืม
ผู้คนเขาอดอยากลำบากทุกข์ยากแสนแขนแสนแค้นแรงแค้นกันมายาวนานและตั้งเกือบครึ่งปีแล้วเนี่ย
อืม อืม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  อืม
ควรจะต้องมามองเห็นความทุกข์ของชาวบ้านให้มากกว่าความอู้ฟู่ฟุ้งเฟ้อของตัวเองในวัดวาอาราม
อืม ครับ ครับ ครับ
ฉันเห็นด้วยนะกับการที่สมเด็จพระสังฆราชท่านมีพระบัญชาให้แต่ละวัดเนี่ยมาสร้างโรงทาน
ครับ
แต่ก็เพียงแค่ชั่วครู่ บางวัดนี่สิบวันเลิกบางวัดนี่เดือนหนึ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วสักวัดหนึ่งแต่ที่วัด
ครับ
อืม
น้อยเราก็ยังทำอิ่มละสิบบาทคือบุฟเฟ่อิ่มละสิบบาทอยู่ตลอดเวลาทำมาเป็นปีละเพราะเรารู้ดีว่าประชาชนลำบากมากทุกข์ยากมาก
ครับ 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 ครับ
บางคนนี่เดินเข้ามาบอกไม่มีตังค์กินได้ไหมบอกเอาได้เลยแล้วก็ที่บ้านมีเท่าไหร่เอาไปหมด
ครับ ครับ
เอาไปให้ที่บ้านกินด้วย
อืม
ครับ
เนี่ยเขาลำบากขนาดนี้แล้วเราทำไมจะต้องมาคิดกุกุศโลบายกุลอุบายหาวิธีที่จะตบทรัพย์เขาอีกอ่ะ
ครับ โอ้ ตบทรัพย์เลย
มันควรจะหาวิธี
โอ้ใช้คำนี้เลยนะ
เหรอครับ
ที่จะให้ ต้องใช้คำว่าตบทรัพย์เลยเพราะว่า
<laughs> ตบทรัพย์เลยเหรอครับ
ทุกคนที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะลาภสักการะใช่ไหมอ่ะ
อ้าว อ๋อฮะ ตอนนี้
ใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้แข่งกันสร้างรูปไอ้ไข่
ต้องการสักการะใช่ไหม
ครับครับ
ไอ้ที่เขามีอยู่แล้วเดิมเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ไอ้ที่ไม่เคยมีแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้ไข่เลยเนี่ยกลับมามีเนี่ยเพราะต้องการอะไร
<laughs>
ต้องการเงิน
อืม
ก็นั่นน่ะสิก็ตบทรัพย์เขาไง ก็เมื่อคุณคุณเป็นผู้นำทางวิญญาณแล้วคุณยังกล้าจะตบทรัพย์เขาในยามที่เขาทุกข์ยากลำบากอย่างนี้เนี่ย
ตบทรัพย์ครับ อือหือ อือหือ
มันมันมันถูกไหมอ่ะมันใช่ไหมมันใช่หน้าที่ของคุณไหม
อืม อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง ท่านพุทธอิสระครับ อีกเรื่องหนึ่ง เห็นไปวิพากษ์วิจารณ์ กรณีบูชาราหู มันไม่ดีตรงไหน
อืม
คุณราหูนี่มันเป็นมารนะ
เอา
เราต้องยอมศิโรราบก้มหัวให้กับมารเพื่อจะให้ตัวเรารอดเนี่ยมันถูกไหมนะ เหมือนกับถ้าเราสมมติว่าครั้งหนึ่งเกิดมีรัฐบาลโกงประชาชนโกงประเทศแล้วเราต้องยอมรับ ก้มหัวให้มันอย่างเงี้ยมันถูกไหมล่ะ
โอ้ครับครับครับดังนั้นดังนั้นไปบูชามารเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
นะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าบูชาจะปูชนียานางการบูชาบุคคลที่ควรบูชาและบุคคลใดที่ควรบูชาคือบุคคลที่มีศีลธรรม
ครับ
บุคคลที่เป็นบัณฑิตรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้สถานที่รู้ชุมชนรู้จักบุคคลเรียกว่าเป็นสัตบุรุษ
ห้าห้า ห้าห้า ห้า
แล้วราหูเนี่ยมันรู้อะไรอ่ะ
ก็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 
อืม
รู้อะไรเป็นมาร
ก็ ก็ก็บูชามารขอให้มารไว้ชีวิตหน่อยไง
เอานั่นก็แสดงว่าเราไม่มีปัญญาที่จะต่อสู้กับมาร
มารครับไว้ชีวิตผมด้วยครับประมาณนั้นต้องบูชามาร
อ๋อ แล้วแล้วนั่นนั่นคือหน้าที่ของกรรมการมหาเถรสมาคมที่ต้องทำเหรอ คือสิ่งที่เป็นต้นแบบเยี่ยงอย่างให้กับวัดทุกวัดทำได้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เหมือนกับกรณีที่ห้ามพระบิณฑบาต
อืม
หลังแปดโมง
อ่ะไม่ได้เหรอฮะ
ทั้งที่จริงๆแล้วไอ้ไอ้การบิณฑบาตเนี่ยดูจริยาวัตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยท่านนะบิณฑบาตยันเที่ยงนะ
ห้า
เพราะการเดินไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนกับปัจจุบันนี้
ห้า
เพราะฉะนั้นฉันมื้อเดียวเมื่อพระองค์ทรงเสวยมื้อเดียวก็ไปถึงบ้านไหนก็ทรงเสวยตรงนั้นบางทีเดินไปกว่าจะถึงก็ใช้เวลาสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
แต่เพราะพระ ผู้ปกครอง รำคาญปัญหาที่เกิดขึ้นและข้อร้องเรียน
ครับ
รวมหัวกับสำนักพุทธมาตั้งกติกาที่ไม่ชอบกับธรรมและวินัยไอ้ใครที่ผิดก็ว่ากัน
ครับ อุ้ย
อืม
ไปมีกฎหมายคณะสงฆ์เยอะแยะแต่มาห้ามสังฆมณฑลทั้งหมดไม่ให้บิณฑบาตหลังแปดโมงเช้าเนี่ยมันไม่ถูกต้องฉันเป็นธุดงค์เนี่ยนะคุณ
ครับ อืม อืม
ตอนนั้นได้อยู่ที่ถ้ำเอ่อเชียงดาวนะคุณเดินออกมาจากถ้ำตีสี่มาถึงไอ้ไอ้ไอ้หมู่บ้านบ้านถ้ำเนี่ยเก้าโมงเช้าอ่ะ
อืม
โอ้อืมแล้วแต่ละพื้นที่ไงแล้วแต่ละพื้นที่ด้วยอืม
ครับ เข้าใจ เข้าใจแล้วแต่พื้นที่
ใช่แล้วคุณไปห้ามเขาไม่ให้บิณฑบาตหลังแปดโมงเนี่ยเขาเขาจะฉัน
ใช่ไม่ใช่ทุก หลังปั๊มโน
โอเคโอเค
แน่นอนเลยคนออกคำสั่งเนี่ยไม่เคยบิณฑบาตก็เลยไม่รู้ไง
เอาละเอาละเอาละนี่นี่นี่
อ้าว
อ้าวก็เรื่องจริงไงพวกนี้โอ้โห
นี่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 จะฟาดไปถึงมหาเถรสมาคมอีกแล้ว
อืม
อู้ฟู่ มีคนมาเสนอข้าวให้กินให้ฉันทุกวันมันจะไปบิณฑบาตอะไรอ่ะซึ่งจะแตกต่างจากสมเด็จญาณเนี่ยเช้าท่านจะออกบิณฑบาตรอบๆกุฏิท่าน
ครับ
ที่ท่านสิ้นไปแล้วแต่ณปัจจุบันเนี่ยถามจริงๆเหอะไอ้ไอ้กระบวนการสั่งการเพื่อความรำคาญและรักษาศรัทธาที่อ้างว่ารักษาศรัทธาเนี่ยมันเป็นการสั่งการที่เหมาะและควรต่อสังฆมณฑลทั้งหมดไหมเคยไปดูตาสีตาสาหลวงตาหลวงพ่ออยู่ตามหัวไร่ชายนาตาม
ครับ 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 ครับ
ขอบตะเข็บชายแดนบ้างไหมว่าเขากินอยู่กันยังไง
ครับ ครับ ครับ
เขาขบฉันกันยังไงเขาลำบากขนาดไหน
ครับ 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 เอาเอาเอาฟังไปฟังมานะ ท่านพุทธะ ฟังไปฟังมานะ พุทธะคนเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเนี่ย คนเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเนี่ย
ฉันก็คนเดิมฉันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะแต่ที่ฉันไม่ออกมาวุ่นวายก็เพราะว่าฉันเชื่อว่ารัฐบาลเขาเอาอยู่ไง
เดี๋ยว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  เอาโอเคเอ่อที่ที่
อืม
แต่ในประเด็นสังฆมณฑลเนี่ยมันมันน่าจะดีขึ้นเพราะเราอุตส่าห์ไปสู้ไปเสี่ยงได้สังฆราชองค์ใหม่ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันดูงดงาม
ที่ โอเค
บริสุทธิ์ไพบูลย์บริสุทธิ์บริบูรณ์เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแต่ไม่น่าจะเกิดภาพที่มันมันขนาดระดับกรรมการมหาเถรมาชี้นำมาชักชวนมามันนำการประพฤติปฏิบัติที่มันนอกธรรมนอกวินัยให้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วคนผู้ใต้ปกครองจะทำยังไง
โอเค ครับ ครับ เอากันตรงๆ เอากันตรงๆ พูดถึงกรรมการมหาเถรสมาคมหลายต่อหลายครั้งเหลือเกิน กรรมการมหาเถรสมาคมไปทำอะไรหรือครับ จึง
ไม่ได้มาทำอะไรให้ฉันหรอกคุณ
จึงวิจารณ์ จึงวิจารณ์เป็นวรรคเป็นเวรไปทำอะไรไว้เหรอครับ เช่นไปบูชาราหูอย่างนี้เหรอ
ก็คุณคนเป็นผู้นำคนเนี่ยมันต่างคือคือผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยมันแตกต่างจากผู้นำทางบ้านเมืองนะเพราะผู้นำทางบ้านเมืองน่ะนำโดยหน้าที่แต่ผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยมันนำโดยสันดาน
ห้า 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 ครับ
โดยจิตวิญญาณ
ครับ
โดยความประพฤติปฏิบัติเรียกว่าจรวิชาและก็จรณะทั้งความรู้และข้อปฏิบัติ
ครับ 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 ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อคุณมีความรู้แต่ปฏิบัติไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้
ครับ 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 โอเคโอเค
ถูกไหม
โอเค
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้แล้วคุณจะมาบอกให้คนใต้บังคับบัญชาทำดีเนี่ยเขาจะเชื่อคุณไหมอ่ะ
โอเค ถามนิดนึง ถามนิดนึง ใน Facebook ของท่านพุทธะพาดพิงถึงกรรมการมหาเถระสมาคมบางรูปไปทำพิธีบูชาราหู หมายถึงใครอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่แค่ราหูอย่างเดียวดูหมอด้วย
อืม
หมายถึงใครอ่ะ
หมายถึงใคร วัดไหน
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหลายองค์ไม่ใช่ว่ามีองค์ใดองค์เดียวแต่มีหลายองค์แต่ว่าบางองค์เขาดูเขาก็เอาสตังค์มาใช้ประโยชน์ต่อพระศาสนาไม่ได้เอาไปเลี้ยงสีกาหรือไปให้เอ่อเบี้ยใบ้รายทางไปซื้อคอนโดไปทำอะไรตาอะไรที่มันดูแล้วมันนอกลู่นอกทาง
อืม
อืม
แต่บางองค์นี่ก็อย่างที่ว่าแหละแต่ถามว่าฉันไม่ได้ไปจ้องเกียรติจงชังกรรมการมหาเถรแต่ฉันกำลังจะบอกให้สังคมได้รับรู้ว่าสิ่งที่ผู้ปกครองสังฆมณฑลรวมทั้งผู้นำจิตวิญญาณควรกระทำเป็นต้นแบบและเยี่ยงอย่างที่งดงามเนี่ยมันคืออะไรและควร
อืม ค่ะ
อ่ะ
ทำหน้าที่อย่างไร
ครับ เอาเอา
อืม
เอาเอา
อ่ะรอดู
แต่ฉันไม่ได้ไปบอกว่าทั้งหมดกรรมการมหาเถรไม่ดีไม่ใช่
วันนี้ ครับ ครับ ครับครับ
อืม
เออ
ครับ เข้าใจละ เข้าใจละท่านพุทธะครับ วันนี้ถือเป็นการ return รอบ รอบออเดิร์ฟก็แล้วกัน เดี๋ยว main course เดี๋ยว เดี๋ยว main course เอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้เอาออเดิร์ฟไปก่อนแล้วกันนะ
เออมีออเดิร์ฟเหรอ
อันนี้
อืม
ฉันฉันกำลังจะเล็งล็อกเป้าอยู่เหมือนกันละเนี่ย
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
อืม
เอาละครับกราบขอบพระคุณครับ
เอาละค่ะขอบ ขอบพระคุณนะคะ
จ้าธรรมะรักษา
ค่ะ
ครับ
เจริญธรรม
พุทธอิสระนะคะทัวร์ลงตามคาดอ่ะรับได้
ก็ พูดเหมือนเดิมแยกเป็นสองประเด็นประเด็นตัวบุคคลจะชอบจะชังก็เรื่องหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่าสาระที่ออกจากปากของของของพุทธอิสระน่าสนใจนะ
อืม คำสั่งเรื่องห้ามบิณฑบาตกับเรื่องให้ไปตรวจตราวัดต่างๆ
น่าสนใจ ออกคนหลายๆเรื่องนั่นแหละก็คือคือสาระที่ออกจากปากของพุทธอิสระน่าสนใจ
อืม ค่ะ
การให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่ว่าคณะสงฆ์ไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกับคุณดนัยก็ จบแล้วนะก็บอกให้สังคมได้รับรู้ ก็อยากจะฝากบรรดาคุณสื่อทั้งหลายว่าคุณสื่อเนี่ยมีอิทธิพลมากในสังคมไทยเพราะคนชอบดูสื่อแล้วก็เชื่อตามสื่อที่ชี้นำ แม้กระทั่งลุงพล สื่อยังปั่นจนกระทั่งกลายเป็นคนดังระดับประเทศได้ ก็อยากให้ช่วยกัน ทำนำเอาสิ่งที่มันเป็น เป็นอะไร เป็นความ เป็นความ บกพร่องผิดพลาดและเสียหายที่เกิดในสังฆมณฑลเนี่ยช่วยกันตีแผ่ออกมาไม่อยากไปปกปิดเอาไว้แล้วมันจะทำให้สังคมหันมามอง ทีนี้เนี่ยโดยธรรมชาติของพระสงฆ์เนี่ยพอมีคนมองก็จะรู้สึกละอายแต่ถ้าเมื่อใดที่ไม่มีคนมองก็จะทำเฉยๆชินๆไปก็นึกว่าเป็นปกติ ไม่มีใครจับผิดได้ ดังนั้นก็ สิ่งหนึ่งที่ดีอยู่ในสังฆมณฑลก็คือละอายง่าย ระมัดระวัง ละอายง่ายคือรู้จักละอาย ได้ง่ายไม่ใช่หน้าด้านแบบชนิดที่ใครว่าใครประจานก็ไม่รู้สึกอะไรไม่ใช่ ดังนั้น หน้าที่ของสื่อที่อยากจะวิงวอนขอร้องก็คือว่าช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของสังฆมณฑล โดยเฉพาะผู้ปกครองในทุกชั้นระดับเนี่ย ว่าเขาทำหน้าที่ตรงตามหลักคำสอนของพระธรรมวินัยไหม ถ้าไม่ตรงไม่ถูกต้องอย่างกรณีดูหมอแล้วก็มาเก็บเรียกเก็บสตังค์ถึงขนาดใกล้จะตบกันเนี่ยนะ ระหว่างระหว่างสีกากับ ภิกษุผู้ดูหมอเนี่ยนะจนเป็นประเด็นทางสังคมเนี่ยถามว่ามันมีอยู่เฉพาะแค่วัดเล็กวัดน้อยอย่างเดียวไหมไอ้ดูหมอเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีไปทั่วแผ่นดินโดยเฉพาะในในกรรมการมหาเถรก็ดูหมอ มีบางรูปเนี่ยเป็นดูหมอเป็นล่ำเป็นสันจนเป็นที่โด่งดังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเข้าไปดูดวงดูชะตาเยอะแยะมากมายถามว่ามันเลวร้ายไหมก็ไม่ได้เลวร้ายการดูหมอนี่ไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่ที่มันเลวร้ายก็คือว่า ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องถูกต้องงั้นคำสอนพระพุทธเจ้าก็คงไม่ถูกต้อง แล้วเราจะทำยังไงให้สิ่งนั้นกับคำสอนพระพุทธเจ้ามันไปด้วยกันก็อาจจะใช้วิธีการเออคือ ไม่ต้องไปเรียกร้องเงินเขาไม่ต้องไปชี้นำจนกระทั่งเขา เขาละเมิดต่ออำนาจแห่งกรรมหรือกฎแห่งกรรมที่ตนกระทำมา ควรจะใช้วิกฤตไอ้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 ความเชื่อใจไว้วางใจในการที่เขายอมที่จะมาให้เราอบรมสั่งสอนมาใกล้ชิดเราเนี่ยต้องบอกเขาว่าโยมสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การดูหมอแต่การระมัดระวังกรรม พฤติกรรมของตนนั่นแหละสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ดีชั่วเลวหยาบ ท่านโยมอยากได้ความสุข ห่างไกลจากความทุกข์ก็ทำกุศลกรรมทำกรรมดีๆ เท่านี้แหละ ความสุขก็จะเกิดขึ้นความทุกข์ก็จะบรรเทาเบาบางลงแต่ถ้าหากว่าคิดว่าตัวเองจมปลักอยู่กับห้วงแห่งความทุกข์ ทั้งทั้งที่ตัวเรากำลังทำความสุขหรือทำแต่กุศลกรรมมาตลอดก็สนั่นแสดงว่าในอดีตอกุศลกรรมมันกำลังให้ผลอยู่ก็ปลอบประโลมจิตใจเขาว่าไม่เป็นไรหรอกโยมชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน เดี๋ยววันนี้อาจจะทุกข์แต่พรุ่งนี้ความสุขมันก็เข้ามารออยู่มารออยู่ด้านหน้าขอให้ตั้งใจเชื่อมั่น ในความดีที่ตัวเองกระทำและเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเท่านี้ ก็ถือว่าเป็นคุณูปการกับผู้มา เนี่ยแต่ถ้าจะบอกอู้ทำนายทายทักมันต้องวิบัติต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ต้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ผูกดวง เสริมมงคลชีวิตอะไรนั่นมันเลอะเทอะอ่ะ มันพูดในสิ่งที่มันนั่นไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าอ่ะ พูดในสิ่งที่มันไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าคิดจะพูดเพื่อจะให้สติปัญญาน่ะนั่นก็คือคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ถ้าพูดให้คนงมงายเนี่ย ไร้สาระเลอะเทอะเนี่ยนะ อันนั้นเขาเรียกว่าเดรัจฉานคาถา เดรัจฉานคาถาถ้าเป็นวิชาก็เดรัจฉานวิถาวิชา เพราะงั้นดูหมอไม่ใช่เป็นเรื่องเลวร้ายนะมันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง เหมือนเหมือนกับการ ใช้ เขาเรียกว่าอะไร การรักษาพยาบาลด้วย ด้วยด้วย ยาว่าน พระเวทก็ถือว่าเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่ง แต่มันเป็นคุณูปการต่อมนุษย์เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์แต่การดูหมอเนี่ยนอกจากทำให้คนหลงผิดเชื่อง่าย แล้วก็ไม่ใช้สติปัญญาของตนแล้วเนี่ยนะมันจะกลายเป็นการนำพาให้ผู้คนโง่เขลาเบาปัญญามากขึ้น เนี่ยไปชี้ช่องในทางที่มันตัวเองก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองดูเห็นเยอะแยะไปไหมล่ะไอ้พวกดูหมอดูหมอบางทีโดนตำรวจจับบ้างออกไปบิณฑบาตโดนรถชนตายบ้างเนี่ย ตุติโดนงัดทรัพย์สินหายเสียหายบ้าง นะที่สุดตัวเองเป็นโรคภัยไข้เจ็บ นอนหายใจรวยรินบ้างดูคนอื่นเขาเยอะทำไมไม่ดูตัวเองบ้างอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า ถ้าจะให้ชาวบ้านเขาเชื่อจงเชื่อในกรรม เชื่อในเหตุแห่งกรรม เชื่อว่าถ้าดับเหตุแห่งกรรมนั้นได้ ธรรมนั้นก็ดับไปด้วยอกุศลกรรมทั้งหลายก็จะดับไปด้วย พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อในเหตุธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุและถ้าจะดับธรรมนั้นก็จงดับที่เหตุวันนี้เขียนลง เฟซบุ๊ก ไปละ เหตุผลที่เขียนก็เพราะมีคนถามเข้ามาก็เลยเขียนลงไปอธิบายความว่าเรื่องนี้ต้องขยายเนี่ยตามไปดูกันแล้วกันสรุปรวมๆแล้วไม่ได้มีประเด็นอะไรที่จงเกลียดจงชังต่อกรรมการมหาเถรหรือพระภิกษุรูปใดแต่อยากเห็นสังฆมณฑลกลับมาบริสุทธิ์บริบูรณ์งดงามอย่างที่เราวาดฝันกันเอาไว้ เนี่ย เราวาดฝันกันไว้ว่าพระศาสนานี้ต้องงดงามบริสุทธิ์บริบูรณ์มันต้องไม่มีรอยมลทินหรือรอยด่างพร้อยให้ใครมาโจษจันตำหนิติด่าได้ แต่นะวันนี้มันไม่ใช่ไง เนี่ยโดยเฉพาะผู้ปกครองหรือผู้บริหาร สังฆมณฑลเนี่ยมันควรจะต้องเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์อะ เนี่ยไม่ใช่เป็นบุคคลที่เลอะเทอะ ต้องเป็นบุคคลที่ให้คนเขา เชื่อมั่นอย่างบริสุทธิ์ใจ แล้วก็กราบไหว้ได้อย่างอย่างถูก ตรงต่อพระธรรมวินัย อันนี้แหละคือสิ่งที่พวกเราชาวพุทธอยากเห็นมากนะอยากเห็นเยอะ ก็เอาเป็นว่า เขียนไปเตือนไปเพื่อบอกให้รู้ว่าประชาชนเขาคิดอะไรกันอยู่นะพุทธอิสระในฐานะก็เป็นประชาชนคนหนึ่งอ่ะ ก็อยากจะบอกเสียงดังๆว่า อย่าอย่าให้มันเยอะนักนะอย่าให้มันเยอะอย่าเหลิงในอำนาจอย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจล้นฟ้าแล้วจะทำอะไรก็ไม่ผิดไม่ได้ไม่ใช่นะ ความผิดแม้คนอื่นไม่เห็นไม่รู้ตัวท่านเองก็จะรู้เองแหละนะ อ่ะ จบนะในประเด็นเรื่องคณะสงฆ์ไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรวันนี้ก็มีเขียนต่อเรื่องความนี้ต้องขยาย นะเรื่องความนี้ต้องขยาย ก็อธิบายความ ใครอยากรู้ก็ไปติดตามดูกันใน เฟซบุ๊ก ก็แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการสำหรับวันนี้ก็ก็ขอให้ทุกท่านรุ่งเรืองเจริญมีความสุขสมบูรณ์คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเจริญธรรม
น้ำดื่มตราน้ำใจ น้ำใจมีให้กันเสมอ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ วัดอ้อน้อย ธรรมอิสระ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เครื่องดื่มสมุนไพรตราสบาย เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรสชาติดี ดื่มง่าย หวานสมุนไพร ชุ่มคอ สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติหลากหลายชนิด ด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย และผ่านการขึ้นทะเบียน จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แแปด สอง เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารอโรคยาเภสัช และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา ติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หอมจังได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ หอมจังเฮอร์เบิล หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท หอมจังเฮอร์เบิล ดอท คอม
วางแล้วจงเดินตามทางองค์พระพุทธให้ใจมีพระธรรมนำทาง